ออกงานครับ ไถรับจ้าง มื้อวานไปจ่ายมา 5,000 เปลี่ยนคลัตช์ครับ จั่งซี้ล่ะครับ มันเบิดอายุเบ็ด ต้องหาไว้หลายๆ ครับ เสีย 5,000 บาทแล้วรู้สึกดีครับ ว่าแม่นเจ้าของบ่มีแฮงเหยียบคลัตช์บ่แต่ก่อน ช่างเขาเฮ็ดให้เนียบอยู่ครับ ขอบคุณช่างครับ ครับ สูตรของผมเนี่ย ถ้ามันเปิดฮ่องนะครับ ผมสิลดเกียร์ลงเกียร์หนึ่ง สมมุติไถผ่านบุกเบิกจั่งซี้ ขึ้นฮ่องแรก ผมสิใส่โล 4 ครับ เพราะว่าปกติสิใส่เกียร์หนึ่งไถเป็นหลักแม่นบ่ล่ะครับ ให้กำลังรถมันเหลือไว้ มันจะตรงๆ ครับ มันจะไถง่ายๆ ข้อที่หนึ่ง ครับ ไปเจออุปสรรคข้อหนึ่งแล้ว ใบอ้อยครับ ถ้ามันถืกฝนแล้วมันเหนียวพอดีเลยครับ เขาจะซอไว้ เป็นกองเป็นกองอ้อยข้างๆ ได้โจมออกก่อนนะครับ แล้วค่อยไถ ไปเร็วคักบ่ได้ เบิ่งเจ้าของนาเขาจะไถอีแต๊กถ่าครับ ถ่าเป็นสบหาอยู่ น้ำมัน นี่แม่ลุงอีกงานหนึ่งนะ ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอนกายก็สิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้า ต้องอยากกิน ข้ามันลูกทุ่ง เอ็งก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา บรรยากาศได้แต่ร้องม่วนๆ ครับ เดี๋ยวว่าครับ ผมไถเป็นเด้อ เดี๋ยวผมไถให้เบิ่งนะครับ
โอ้ย น้องคือตามมัน
มันคือดักทางเดียวคือสิ ครับ เริ่มคาดเลยได้ครับ ลองเบิ่งแล้ว เมื่อยครับ ครับ สรุปอีหลีนะครับ ม่วนว่าผมไถบ่ไถเด้ครับ ก็ส่ำเห็นนั่นแหละครับ คนถ่ายถ่ายบ่เป็นหรือว่าบ่ตั้งใจถ่ายให้เฮาไถอีกรอบนึง เอาเรื่องงานเรื่องการนะครับ กำลังสิแล้วแปลงแรกครับ คันแล้วแล้วมันสิอธิบายว่าเข้าใจนะครับ เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ อ้อมแปลงที่ไถสาดออกไว้เบิดก่อนครับ ก็คือเฮาเอาออกไปเท่าใด เฮาสิเอาเข้ามาเท่าใดก็เอาออกไปเท่านั้นนะครับ ถ้าแม่นเฮาบ่ไถสาดออกมานะครับ ก็แต่ขอบถนนเข้านะครับ มันก็กัดหน้าทางไปแม่นบ่ล่ะครับ แล้วหน้าทางนี่มันก็สิเป็นโศก เป็นน้ำลัดไกลครับ เพราะดินมันสาดเข้ามาข้างในเด้อครับ มันแล่นขึ้นมาไว้เด้อครับ สาดเอาไว้จังซี่ครับ ก็สิแนะนำสำหรับผู้ไถใหม่ตอนที่ผมหัดไถ ผมสิไถเปิดออกก่อนนะครับ แล่นอ้อมแปลงก่อนสองรอบ เพราะว่าคันมันเริ่มแดงครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ไถก่อนครับ แล้วค่อยมาเก็บขอบออกหน่อยสิ แล้วเราค่อยกลับมาครับ ไถกลับมาอีกรอบหนึ่ง มันสิเพียงกันพอดีครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ผิดพลาดเพราะความหล่อบ่เข้าใจ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ สวัสดีครับ